ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคเช้านะครับจะวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเนาะ จีนเมื่อวันศุกร์แตกสามตัวเด้งบนล่างนะครับ แต่สถิติของอาทิตย์แล้วคืออาทิตย์ที่แล้วครับ อาทิตย์นี้เริ่มใหม่นะครับ จีน วันนี้หางเสงน่าจะหยุดครับ หุ้นไม่วิ่งผมดูแป๊บนึงครับ จะได้รายงานทีเดียวจบไปเลยไม่ต้องไม่ต้องไปเล่น ทั้งเว็บหลักสองเว็บเลย หุ้นไม่วิ่งหางเสียงไม่รู้ปิดอะไรแต่ปฏิทินวันหยุดของเขาไม่เห็นมีขึ้นบอกนะครับ โอเคครับ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเล่นนะ เพราะมันพอมันหยุด เพราะหุ้นมันไม่วิ่งครับ โอเค จีนเช้านี้ยังไงก็รอบแรกนะครับ รอบแรกก็พิจารณาไปก่อนเบาๆแล้วกันนะครับ จีนเช้าเด่นเจ็ดครับ หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ด เก้าเจ็ด สามสอง แล้วก็หนึ่งสองครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะครับ ฟังตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปนะครับ บางตัวเลขไม่ได้พิมพ์ลงไปนะครับ พูดนะครับ เอาไว้ง่ายเลยพูดไม่เกินสิบตัวเลขแล้ว ในบรรดามีเลขมีทั้งหมดร้อยหางเนี่ย พูดอยู่แค่ มีทั้งหมดถ้าไปกลับด้วยนะ ไปกลับก็ร้อยหาง ถ้างั้นก็มีแค่เท่าไหร่ ห้าสิบหาง พูดอยู่แค่เจ็ด แปด เก้า สิบตัวนี้ติดไว้นะครับ เผื่อไว้ เนาะ โอเคครับ แล้วถ้ามีโฆษณาครับ รบกวนอย่ากดข้ามนะครับ อันนี้สำคัญเลย ร้อยมัดสองครับ เช้านี้สำหรับจีนเช้า จีนเช้า จีนเช้า เปิดเบิ้ล สองเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสองหนึ่งแต้ม น่าจะไปลองไปตัดตามตารางดูได้นะครับ ผมว่า ผมดูว่าเจ็ดสอง เจ็ดสองสามสองมั้งเจ็ดสองหนึ่งสองผมจำไม่ได้นะเออเก้าเออเจ็ดสองสามสองมั้งแล้วก็เก้าเจ็ดหนึ่งสองผมว่าผมชอบอยู่สองคู่นี้ครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นจีนเช้าครับ ในเนื้อห่างเสียงหยุดนะครับ ผมก็เลยจะวางไต้หวันนะครับ ปกติไต้หวันมันไม่ค่อยเดินกันเลยไม่ค่อยอยากจะวางนะครับ แต่วันนี้เนื่องจากห่างเสียงหยุดก็เลยจะวางไต้หวันครับ คอยติดตามไต้หวันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ